ยากว่าช่วยกันเด้的就拉的，把那个拍个，跟着啊，那火火的把挂出来的家里把我给个这个电就。
ครับทุกคนนี่ก็คือ พัดยานอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน นี่อะไรนะ เอ้เนี่ยก็เลยกี่จุลมา
แล้วก็เลยนึกกระจวบเลย
เอาวิเคราะห์อยู่แค่หรอวะ
แล้วก็ เออ
สวัสดีครับสวัสดี พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะ วันนี้ผมเนี่ยได้เดิน มาหาลุงกินไก่นะครับเพื่อจะขอความช่วยเหลือจากลุงกินไก่ให้ไปดูบ้านต้นไม้ที่อยู่ในป่าช้าเนี่ยว่า เพราะว่า ผมสังเกตดูแล้วว่าหมอผีที่ผมไปเจอมันไม่ธรรมดาแน่นะครับมาจะเอาแวะกลับมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายนะครับแล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากลุงกินไก่แล้วก็ลุงกินไก่เนี่ยลูกเขาบอกว่ามาที่ไร่นะ เราจะไปดูกันนะว่าลุงกินไก่เนี่ยจะยอมช่วยผมหรือเปล่านะก็ผมก็ได้ไปหาแกบ่อยๆแกก็สุขภาพแข็งแรงขึ้นมากนะครับ แต่ว่าอาการที่น่าเป็นห่วงเนี่ยตอนนี้เนี่ยพระจันทร์เนี่ยเต็มดวงนะลูกเขาก็เตือนว่าพ่อเขาเนี่ยอาจจะเกิดอาการบ้าคลั่งหรือเปล่า มันก็ไม่ มันไม่ได้เป็นบ่อยแล้วนะทุกคนลูกเขาเล่าฟังนะครับก็ลองไป ถามแกดูนะครับว่าแกจะยอมไปด้วยหรือเปล่านะอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราออกเดินทางต่อกันดีกว่านะไป ตอนนี้ผมมาถึงที่ไร่แล้วนะครับทุกคน นี่เลยนะดงกล้วยลู่เหาที่เขาปลูกไว้นะครับเนาะ โอ้กล้วยแต่ละเครือเนี่ยสวยมากนะครับทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหม กล้วยเนี่ยถ้าผมอยากกินผมขอไปกินได้นะ เพราะว่าในไร่เนี่ยผมมาเจอลุงแกลุงแกพยายามให้อะไรต้อง ให้ของกินในไร่อะให้เอาไปกินได้ทุกอย่างนะแต่แกก็ขายบ้างนะครับเนาะแกก็ขายบ้าง แต่เอาไปขายค่อนข้างที่จะไกลอยู่แต่ก็แกก็งูได้ไม่เยอะ ว่า ของกล้วยแต่ละเขื่อนมันหนักนะเขาจะปลูก ไร่ใหม่ก็จะมีพวกแตงนะครับ พวกใบกระเจี๊ยบ พวก มะเขืออะไรพวกเนี้ย มะเขือในไร่เนาะบ้านเราไม่ปลูกอะมะเขือในไร่ลูกจะใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่ว่าในบ้านเราเขาไม่นิยมกินกันนะแต่ว่าในหมู่กะเหรี่ยงเนี่ยชอบแกงเผ็ดนะเพราะว่ามันจะมี มันเหนียวนะเวลาเรากินดิบๆอ่ะแต่ว่าเวลาเอาไปแกงมันจะนุ่มนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปหาลุง ที่กระต๊อกกันดีกว่า ลุงแกอยู่หรือเปล่า ไม่เห็นมีใครอยู่เลยนะครับตัว โอ้ยพื้ อ๋ออยู่นะ ปู่แกอยู่ ลุงแกอยู่นะ นี่ก็ จะไปยุกข้าวเก่าๆนะครับมันหมดแล้วนะครับทุกคน ยุกข้าว มามึงว่า
มันนอมี
แล้วนี่มันต้นอะไรวะนี่ ต้นใหญ่มากเลยนะ นี่แม่น้องมีบา
ยากว่าช่วยยอ้วนยามายากว่าช่วยกี่เจ๊ที่จะสุดลาที่มาลูกก็ไปรบกันเดี๋ยวอ่อนแล้วก็โอ้ยบ้ากว่าช่วยกันนี่ก็บัวกี่ก็ได้เจ๊ชั่วโมง
อ๋อ โอ้อย่ามีของ จัด โบราณโบราณเนี่ยอย่าให้เห็นอยู่นะครับทุกคนนี่ก็คือ ที่ตามข้าวนะก็หลายๆท่านก็รู้จักกันละนี่นะ อุ้ยหนักนะ แล้วก็ไอเนี่ย สานด้วยไม้ไผ่นะครับเขาจะเอาไว้ ตักข้าวนะครับข้าวดิบเนี่ยเวลาเรา ก็จะไปตามเนี่ยเราต้องตากแดดให้แห้งก่อนนะเขาก็จะใช้เสื่อที่สานจากไม้ไผ่พวกนี้นะครับเนาะเพราะจะมีความทนทานมากกว่านะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะ ก็อาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือ ที่ไม่ทันสมัยมากนะครับ เนาะ บาช่องก็ผมดูแล้วทรุดโทรมมากแล้วนะครับทุกคน นี่ นี่ก็เป็นของที่ในอดีตใช้กันนะครับทุกคนเป็นของเก่าเนาะซึ่งสมัยคนสมัยนี้ส่วนมากแล้วเนี่ย จะสั่นก็ไม่ค่อยเป็นแล้วนะครับมาจะซื้อเอาพวก ไอ้ผ้าใบในเมืองมาปูกันนะครับเนาะแต่ว่ายุคก่อนเนี่ยเขาไม่มีไงทุกคนเขาเลยต้องใช้ไม้ไผ่สานไม้ไผ่นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปหาลุงดีกว่า โอ้มันละกอตอนนู้นเดือล่ะ
โอ้ย
ลุงบอกว่าอยู่คนเดียวนะ นั่นให้เราพายเย่อ่ะ
ฮัลโหลบอกเวทนุคินุย
อ๋อ เฮ้ย นี่มันคืออะไรวะ อ่ะโอเคทุกคนครับทุกคนนี่ก็คือ พัดยานอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน นี่เลยนะ นี่ แล้วก็นี่นะครับทุกคน อ่ะเพื่อวิเมมลาเพื่อ
ဒါနဲ့ခဲတာဒေါ်တဒီဟီကိုတောက်ချူကလေးဘလို့
ปู่บอกว่ามันเป็น พันยามป้องกันบ้านนะครับป้องกัน พวกปีศาจอะไรต่างๆนานาได้นะครับทุกคน เดินเล่นนี่แบบชุก
เออ不要叫气了。
อ๋อ มีคนเอามาให้ลุงนะครับ มาจะมีถ้า ภาษาพม่าภาษาไทยด้วยนะ ขบวนน่าจะเป็นภาษาพม่านะครับทุกคนขบวนนี้จะเป็นภาษาพม่า แต่ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็มี อักขระยางห้าแถวแล้วก็พระพุทธเจ้านะครับหรือว่าใช่หรือเปล่านะน่าจะเป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละ แล้วก็นี่ก็คืออะไรไม่รู้พระไอ้นั่นหรือเปล่า นะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับทุกคนนี่เลยนะ แล้วก็จะลองชวนลุงนะว่าให้ไปช่วยผมนะอ่ะโอเคทุกคน แล้วอ่ะพูดตีรีวิบัวตีรีมนี่ครับ
အဲ့ဒါတကယ်လို့ဘောပါဘလာလာပညာဝရ
อ๋อ
အော် ချဖလေးပုံကြီးရမယ်
คนมา ชาพาเลโบ
อืม
ดอกรีลำนี่ครับ
ဒါပမဲချဖောချလမခလောကမော
อ๋อไอ้นี่นะครับถาวันอันนี้มีสรรพคุณเกี่ยวกับคนที่ปวดฝาปวดอะไรเอามาต้มอมไว้นะครับทุกคน ลุงบอกว่าอย่างนั้นนะ นะ โอเค ดาวีแกขึ้นได้ไหมจือบ่
คือหมอ
เล่เจียเลออีตาหลอนมาเตะ
เต
เตมอ
เต
ละ มีจะเดิน เนกันน่ะนึกวิเนื้อ
เนื้อหมอ
เนื้อมอ ผมถามขอลุงนะครับว่าให้ไปช่วยผมได้ไหมนะครับลุงบอกว่าได้ผมบอกว่ากำลังลุงพอไหมพอนะครับนะ นั่นเลยละแก้ได้ยังมอ
แก
อ่า ผมบอกว่าเดินไหวไม่ไหวนะครับทุกคน ได้กว่าว่ากูยาละพารุหมอ
กูยากเต
อ่า ผมถามว่าดูสภาพลุงดีขึ้นเยอะนะเพราะว่าดีขึ้นเยอะนะครับ เราวิบ้านอาหารดีก็ยากอ่ะ
ยายยากโคเลย
<laughs> ยากโคตรละผมบอกว่าอย่าเดินอย่าเดินมั่วซั่วอยู่ไหมว่าเดินอย่าเดินอยู่นะครับทุกคน อ๋อแต่สิยายสิยายนั่นตามหรอ
ตียามาละ
อ่าผมบอกว่ารู้ตัวไม่รู้ตัวนะครับนะ แล้วเอาวินูโอ้นะจะมาด้วยนะฮะอุปไพเดือดเหรอ
แต่เมียบ้าอยากได้อยากแบบคุบเดลูลาดี อยากบ้าบัวเลยอยากบ้าชัดแล้วว่าดีข้อมูลข้อเคลก็เชื่อ
อ๋อ อ๋อลุงบอกว่า เขามาไม่ได้มาอยู่นะครับเขาต้องมาปรับปรุงมาซ่อมใหม่อะไรใหม่หมดนะถึงเขาจะอยู่ได้เนาะ เพราะว่าผมดูแล้วไม่น่าจะอยู่ได้แล้วนะครับแต่ก็อยู่ได้อยู่นะเดี๋ยวมันกาฝนไม่ได้แล้วแหละมันต้องเปลี่ยนไปกระเพาะใหม่นะ เอาไปเจ๊เด็ดจุดพลับแล้วหมอ
แล้วหมอ
เล็บเว้ยหมอ
เว้ย
ก็สภาพบ้านก็ยานเดินเดินอยู่นะผมไปบ้านลูกเขาก็ไม่ต่างอะไรจากที่นี่เท่าไหร่นะทุกคน ก็เป็นสภาพอย่างนี้แหละทำจากไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนะครับนะ ก็ที่อยู่อยู่อย่างนี้ก็สงบดีนะครับทุกคนก็ไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรมากมายนะครับไม่ต้องไปแข่งไปอะไรกันอะไร ในพื้นที่เจริญนั้นมันก็ดีนะครับทุกคน ผมเห็นว่าดีนะ แต่ว่า ถ้าเรามีครอบครัวแล้วเราไปอยู่ ลูกเต้าเราไปเกิดในพื้นที่เจริญแล้วเราจะมาอยู่อย่างนี้คนไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกเรามันไม่ชินแล้วนะครับกับพื้นที่อย่างนี้เขาอยู่ไม่ได้นะครับ นะแต่สำหรับส่วนตัวเราเราชอบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนดูนะว่าต้นกุต้นกล้วยต้นพวกนี้สวยมากนะครับทุกคนโดยที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนาะ แล้วกุยพอหรือกุยมั้ง
เรื่องมั้ง
อ่ะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเราพัดพอเสร็จเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาลุงไปในพื้นที่ที่ผมอยากให้แกไปช่วยผมเลยนะ โอเคนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็สภาพบ้านโดยรอบก็ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะ นี่ก็น่าจะเป็นที่ โต๊ะไว้กินข้าวนะครับเล็กๆนะครับ แล้วก็สภาพรอบๆบ้านก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยดงกล้วยนะครับทุกคน นี่สวยมากนะครับ โอ้หัวไปเล็บลูกใหญ่มากเลยนะ หัวไปใหญ่จริงๆนะทุกคนแล้วก็กล้วยต้นนี้ ต้นแดงๆนะน่าจะเป็นกล้วย อีกชนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะครับทุกคน นะ อ่ะโอเคนะครับทุกคน นกอะไรวะ แต่ในเวลาเดินเนี่ยฟังทางไปเรื่อยนะทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยเดินเข้ามาถึงที่ ป่าช้าแล้วนะครับทุกคนป่าช้าเก่าเนาะแต่ก็ป่าช้าที่นี่ไม่มีอะไรนะครับทุกคน ก็ เราก็เคยมานอนกันประจำนะ ถ้าคนเนี่ยไม่มาทำให้มันมีอะไรเนี่ย คือ นี่มันคือเถาวัลย์อะไรวะทุกคน อ่ะพูดสิคือมือมันนี้ก็เลยค่ะ
อะไรที่ยากกับบ้าอย่าพูดที่ยากว่า
สวยนะทุกคน ดู สวยมาก มันคือเถาวัลย์อะไรครับทุกคน ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะมาจะมีขนพวกนี้นะครับทุกคน ถ้าเส้นเลยนะมันจะเป็นขนอย่างนี้นะทุกคน นี่คุณลุงกินไก่ก็เดินข้างหลังผมนะลุงกินไก่เนี่ย ปกติถ้าเขาเดินข้างหลังผมก็ รู้สึกบูบับบูบับเหมือนกันนะ เพราะว่าเมฆเขาเนี่ยใหญ่มากๆนะครับทุกคน แล้วตอนนี้ ผมเนี่ยเดินทางเข้ามา ถึงใน ป่าต้นไม้แล้วนะครับป่าต้นไม้เนี่ยอยู่ข้างหน้านี่นะครับทุกคน อยู่นู่นเลยทุกคนเห็นไหม นู่นเลยนะ ป่าต้นไม้นะครับ เฮ้ย ไอ้นี่มัน รอยจุดเทียนนะครับทุกคน อะพู เป็นยังด้วยเป็นแน่หรอมือ
เออ มาได้มาได้ด้วยอะไรดี
หมอ ติเนี่ยค่ะ เนื้อค่ะ
อีเจ้าด้วยเป็นเรื่องของอะไรอย่าง
แล้วพูดในจื้อบ้านมั้งเหรอ
บอกว่าเราปีปีนี้เลยบ้าเลยบ้าชอบป่ะ ชอบป่ะ
ไป มันมีร่องรอยแปลกๆนะครับด้วย อ่ะพึ่งนทอบาอ่ะ
ไม่ทำนี่ก็บ้ากันแล้ว
ฮะ
ไม่ทำนี่ก็บ้ากันแล้ว
อันนี้ปลานทอบุกไปแหละ
อ๋อมา
ดอกเคลื่อนลดลดดิ ผมไม่กล้าให้ลุงกินไก่ขึ้นนะครับเดี๋ยว เหมือนพลาดตกตรงต้นไม้เดี๋ยวมันเป็นเรื่องอีกนะทุกคน แต่ก็
ปลาไม่ทำนี่ก็บ้า
ไม่เห็นมีอะไรที่แปลก แปลกเลยนะ หมอผู้หมอผีก็ไม่เจอนะครับทุกคน ไก่หมอใหญ่แล้วทุกคน โอเคแล้วทุกคน เดี๋ยว ผมจะเดินสำรวจ ที่นี่สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ลุงกีไก่หน้าลอยโอ้คุยไปว่าพี่ว่า
เออ
คุยไป โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะรอสำรวจ พื้นที่ป่าช้านี่นะครับทุกคน แต่ว่า รอยจุดเทียนเนี่ยนานแล้วนะผมดูลักษณะดูจากไม้เนี่ย แต่ตอนที่เรามาเราไม่เคยเจอนะครับตัวหรือว่าเราไม่ได้สังเกตดู ทุกคนเห็นไหม มันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะทุกคน มันมีบุหรี่ด้วยนะทุกคน มันมีบุหรี่ มันมีเทียนนะครับทุกคน มีหมาก อืม อันนี้เหล้าเหล้าข้าวนะทุกคน โอ้พือ แลกกว่าเลย แลกกว่าแลกกว่าแลกกว่า มาดูแล้ว มาดูแล้ว ดูไปเยอะแล้วค่ะ ดูไปเยอะแล้วค่ะ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ เอาไปแล้วมันดูแล้วก็จะ เอาติดกับแม่ความ
อืม
อันนั้นโลกไปจากนี้
แล้วใบอยู่มั้ง
ฮะ
แล้วใบอยู่
โลกอายุ จะจากวะ
อืม
ลุงกี้ไก่เนี่ยบอกว่าน่าน่าสดใสอยู่นะครับทุกคน ก็ น่าสดใสอยู่แล้วก็แปลกๆอยู่นะ นี่นะทุกคน แต่ว่าลุงแกทำอะไรไม่รู้ แล้วก็หน้าว่าติดกับแม่ไม่แล้วนี่ ฮะ
แล้วบาดเดียวเอาไปเบล
เอาไปด้วย
เออ
เอาติดกับแม่อะไรไม่มีไง
เป็นอะไรกันไม่มี
นึกกันหน้านึกนึกกันหน้าว่าเราชอบอ้วน
ว่าตอนเราชอบอ้วนเลยนะ เราชอบเราไปหาดูต่างวงเลย อีจุลงเรียกกันมาเจ็บเจ็บคนได้หรือ
แล้วนึกกันหน้าว่าเราแบบว่าเราทักมาก็หาพ่อไปจะพูดจะขายว่า
อันนั้นไปจะขายเนี่ยเนื้อไว้อยู่
เนื้อไว้
อืม
เฮ้ยนึกกันหน้าแล้วทำไมเขา
แล้ว รู้บอกมาอย่าง
กี่จุดที่ว่า
กี่จุดนี่กี่จุดเลย
ผมบอกลูกขี้ไก่ว่ากระด้งเนี่ยเอาไปได้ไหมห้าเอาไปนะครับ เขาบอก กี่จุดเท่าที่อยู่
ไม่แล้วก็เลยมีกี่จุดไม่อยู่ เริ่มจากรู้นี่กี่จุดพี่แล้ววะ
ฮะ กระด้งเนี่ยลูกดีไก่ว่าเอาไปได้ครับทุกคนแต่ว่าพวกหมากพวกลาวพวกบุหรี่เนี่ยเอาไปไม่ได้นะครับผมก็ไม่เอาไปอยู่แล้วนะครับทุกคน ไม่เจ็บกี่ตัวก็แรง
มันก็เดียวมา
แต่ว่ากินมันก็
กี่ตัวก็เรามาใหม่โอ้เราไปติดตกกันเลยที่
อย่ากันหน้าว่าเนี่ยจ้ากับแฮดิ
เอาใจให้หรือกา
เนี่ยว่าอย่ากว่าเราจะแย่เปลือยดีกว่า
เราไม่ได้เยอะกว่า
ไม่ความ
บัดเองก็เราก็ตีเรากินเราก็เลยบิลวิ
ตักเรือเขาแบบดีนะ
บัดเองเราวิ
อ๋อ
ว่าเรื่องมุมออกแบบแค่ออกแค่ออกว่ามา
อ่า
เอาเรื่องมุมออกแบบมูลก็ออกว่ามา
อ่า
คือเอาก็ก็ ก็เลยกินก็เลยบิลไป
เนี่ย
กินก็เลยบิลไป
ก็น่าว่าดันเราตัวเราช่วยยังไม่มี
เราจุลเราชอบน้ำมีก็มาเลย แต่เราชอบหนูจะแบบแบบขาชนยับแค่จูเดียบแล้วมาวันเดียวจะนี่เราบอก
นึกว่าจะ
ฮะ
นึกว่าจะไม่ก็ตายหรอ
อืม
นึกแล้วตายแล้วมั้ง
นี่มันนี่เลยไหน ก็ยอดที่ว่าอย่างเงี้ย
เนี่ย เอาคนออก เอียนอ้อมูนี่แบบขนาดเราอ้อไม่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จัดโบแล้ว
แต่ถ้าในแกนอที่อ้อย
อ๋อมีออตี้อยู่อีที่นี่ป่ะ
ฮะ
อีที่นี่ป่ะ นี่ก็เราจะว่าก็ปูไปเราเราเล่เลย อ๋ออ๋อเบอ๋ออ๋อบอกแล้วหมูกัน นี่ไม่เปียกแกกเรากเราอีสักนี่นี่
เอียนนี่มามัน
ก็ปวดเต็มชาไป
แปลกๆนะทุกคน บอกบอกให้ลุงขี้ไก่นะบุหรี่เนี่ยดูดไปเลยนะ ลุงขี้ไก่ก็ดูดจริงๆด้วยทุกคนบอกว่าหมากก็กินได้นะลุงขี้ไก่บอกว่าเคี้ยวไม่เข้านะครับมันแข็งมันเป็นหมากแห้งนะครับทุกคน ลุงขี้ไก่ดูด ผมว่าต้องเขาต้องทำอะไรสักอย่างนะ ลุงกินไก่เนี่ยบอกว่า เขาก็ไม่แน่ใจนะว่ามันทำอะไรนะครับทุกคน ก็
แต่ว่าจะเคยอยากจ้าง
บ้าละ
แต่ว่าจะถึกก็จะเคยอยากอยากจ้าง
ลุงกินไก่บอกว่าเรามาไม่ทันเจ้าของนะ เราก็ไม่รู้นะครับ โดยจากนั้นไม่ใครน่ากระจ้านะแม่เหนื่อย
เนี่ย
อ๋อเหนื่อยมั้ ดูผมบอกว่าดูแล้วถ้าทานเจ้าของเนี่ย ลุงกีไก่จะเอาอยู่ไม่อยู่เพราะว่า แต่ว่าเราไม่ทานเจ้าของอะไรครับทุกคนที่นี่ก็จะเป็นปลวก ข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นปลวกนะเขาจะอยู่ตรงกลางปลวกพอดีเลย น้ำมันเละ
นอกคือพี่อยู่ตอนนั้น
ฮะ
นอกคือพี่อยู่
อย่าอ้อบ้าเย่อย่าอ้อบุบะอย่าปลีก็ลูกขี้ไก่บอกว่า ไปกินได้เหรอ ใช่ผมเอาไปกินนะ <laughs> ผมบอกไม่เอา
ဘာနော်မိပါတေးတဲ့ဘာနော်မိပါဒါမိပါ
ยินเนอะนะวะ
အိုင်ကေအရကောမိပါတဲ့မိဟဲချယို
ลุงแกว่าเอาไปกินเลยนะถ้าเป็นถ้ามันมีอะไรอะมาหาเขานะ ยินเนอะนะว่าบุปะ เราไม่เป็นแม่เขาเว้ย
ဒါလည်းမေကကြောနေမိလောက်ကြောပါတော့နမဟာကောလို့မဟာကောမဟာကောဘူပါနေတဘူတဘူပါပဲတိကတော့ ကတဲ့
ลุง ลุงกีไก่บอกว่าถ้า ไม่กินก็ ทิ้งไปเลยนะ เททิ้งไปเลย ทุกคนเราก็คงไม่มีอะไรนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่เห็นเจ้าของนะ เอาพูดเอาไปให้เราเนี่ยข้อกัน
ဟဲလမနာကောတော့စီဟဲလမချကော တော့
เอาว่าสิไม่มาไม่มีก็มาแล้วมันเนี่ยข้อละก็
ก็တော့ကမဘာဘာလမနာကောမချကောကမြဟာအားတော့
เออ ลุงเนี่ยบอกผมบอกว่าถ้าเรามากลางคืนน่าจะเจอตัวนะเขาบอกว่า กลางคืนก็น่าจะเหมาะเพราะว่าการทำพิธีเนี่ยมันต้องมันต้องทำในเวลากลางคืนกลางคืนนะครับถ้ากลางวันเนี่ยมันจะมีคนเนี่ยมารบกวนเขานะ เอาไงทุกคน บันไมจะเข้าวิ
ယမတာကတော့ချီလာတာဖို့တာလီရောဘဘပါတင်ကေကေက
ผมถามลุงกีไก่ว่าเอาไง นะลุงกีไก่บอกว่าเอา ทำอะไรไม่ได้นะเราไม่เจอตัวเจอแต่ ของเขินเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้นะครับตัว แล้วไม่ใจเนี่ยก็เลยกี่จุลมา
တော့ကလည်းကကြောတယ်
เอาวิเขาอยู่กันหรอวะ
အကော เออ
อีกี่จุลนี่ แบบรีบมา
ปลิวแหละจับนี่
ของเขินเนี่ยผมก็โยนทิ้งไปนะฮะ คือ ผมทำอย่างนี้มันก็ ทุกคนอาจจะดราม่านะแต่ว่าผมไม่อยากให้มันมาทำที่นี่นะครับ ผมก็หัวเราะด้วยบัดทีก็รู้ความรู้สึกของผมว่าพื้นที่ที่นี่ไม่ใช่ว่า จะมาทำอย่างนี้ได้นะครับ มันเป็นพื้นที่ป่าช้าเก่าเนี่ย คือผมมีดูลักษณะแล้วไม่มีเจตนาดีหรอกทุกคน มันต้องมาทำอะไรเพราะว่า เป็นพระจันทร์เต็มดวงนะ ไอ้พวกหมอผีมันชอบจะทำอะไรในตอนที่พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยมันคือมาสึกขวัญใหม่อะไรผมไม่เข้าใจนะแต่ก็ผมเห็นว่ามันไม่ควรที่จะมาทำอย่างนี้นะครับทุกคนนะ โอเคนะลุงกินไก่เขาเดินกลับไปนู่นแล้วเขาถือกระด้งไปแล้ว ปะเกีย อ๋ออุ้ยได้ทืบเลยดิ อ๋อนักขนาดนี้ไม่เที่ยวมันกว่ายังมันเหนื่อยหมอ
นี่
นะผมถามว่าถ้าเจอตัวนี้ลุงเอาอยู่นะอยู่เหรอ ลุงมีความมั่นใจสูงเลยนะ ก็ลุงมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรผมถ้าผมมาคนเดียวผมก็ เททิ้งเหมือนเหมือนกันนะครับผมไม่เก็บไว้หรอก แต่ว่ากระด้งเนี่ยลุงคงเอาไปแล้วเจ๊
มันจะมันจะให้ว่าให้บัวดูละ
เยอะหรอ ลุงถามว่าใครมาทำผมนะลุงหัวเราะ <laughs> เลย สงสัยว่ามันจะไม่เข้าใจความหมายนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมจะต้องขอลาพี่และคนดูเพียงเท่านี้นะครับผมไม่อยากให้ลุงกีไก่นี่อยู่ที่นี่จนมืดนะ เพราะว่า ตกกลางคืนผมก็แอบกลัวลุงกีไก่อยู่แล้ว อ่ะโอเคทุกคนก็ใครที่เข้ามาในคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ